พระปราบผีปอบเขมร ลมหายใจของหมู่บ้าน สะกดกลั้นอยู่ใต้เงาจันทร์สีนวล ความหนาวเย็นยามค่ำคืนไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากความหวาดกลัวที่เกาะกลุ่มจิตใจชาวบ้านมาหลายสัปดาห์ เสียงร่ำลือถึงผีปอบเขมร ที่ข้ามฝั่งมาอาละวาดกินเครื่องในสัตว์เลี้ยงไปทีละตัว เริ่มแรกก็แค่หมู ไก่ แต่เมื่อคืนก่อน สุนัขตัวโปรดของลุงบุญก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือทิ้งไว้เพียงรอยเท้าปริศนาขนาดใหญ่ที่พื้นดินโคลน ชาวบ้านพากันไปพึ่งพาหลวงพ่อเพชร เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมชิรี หลวงพ่อเป็นพระภิกษุชรา ผู้มีเมตตาธรรมสูงส่ง แต่แววตาของท่านใช้แววความรู้แจ้งและเด็ดเดี่ยว ท่านรับฟังเรื่องราวด้วยความสงบ ก่อนจะหลับตาลงนิ่ง เหมือนกำลังพิจารณาสิ่งที่มองไม่เห็น โยมทั้งหลายไม่ต้องห่วง หลวงพ่อกล่าวเสียงเรียบ อาตมาจะช่วยปัดเป่าภัยนี้ให้ คืนนั้น หลวงพ่อเพชรมิได้จำวัด ท่านออกเดินธุดงค์ลึกเข้าไปในป่าทึบตามลำพัง มือถือไม้เท้าเก่าวัด มนต์คาถาบริกรรมเบาๆดังลอดไล้ฟันไปตามแรงลม กลิ่นสาบสางของป่าดิบชื้น ปะปนกับกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ลอยมาแต่จมูก หลวงพ่อรู้ดีว่า สิ่งชั่วร้ายกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากกอไผ่เบื้องหน้า ร่างของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่งล้มคว่ำลง พื้นดินรอบๆเปื้อนด้วยเลือดสีคล้ำ หลวงพ่อเร่งฝีเท้าเข้าไปใกล้ ดวงตาของท่านกวาดมองไปรอบๆ พลันสายตาก็หยุดอยู่ที่เงาตะคุ่มขนาดใหญ่เบื้องหลังต้นไม้ใหญ่ เงาร่างนั้นบิดเบี้ยวผิดรูป สูงใหญ่กว่าคนธรรมดา ผิวหนังดำทะมึน เล็บยาวเฟื้อยเป็นกรงเล็บแหลมคม และดวงตาที่วาวรวดราวกับถ่านไฟ นั่นคือผีปอบเขมรที่ชาวบ้านร่ำลือ หลวงพ่อเพชรไม่แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ท่านยืนประชันหน้ากับมันอย่างสงบนิ่ง ผีปอบส่งเสียงคำรามในลำคอ ควันสีดำลอยกรุ่นออกมาจากร่างของมัน กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มันพุ่งเข้าใส่หลวงพ่ออย่างรวดเร็ว กรงเล็บแหลมคมพุ่งตรงมาที่อกของท่าน แต่หลวงพ่อเร็วกว่า ท่านหลบหลีกการโจมตีอย่างพลิ้วไหว มือของท่านจับประคตคาดเอวที่ร้อยรัดด้วยสายสิญจน์เก่าแก่ หลวงพ่อเริ่มสวดพระคาถาบทหนึ่งดังขึ้น เสียงสวดมนต์ของท่านกังวานไปทั่วป่า ราวกับเสียงระฆังที่ดังก้องอยู่ในความมืดมิด ผีปอบกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์ มันพยายามถอยห่าง แต่สายสิญจน์ที่ออกจากประคตของหลวงพ่อเหมือนมีชีวิต มันเลื้อยพันธนาการรอบร่างของผีปอบแน่นขึ้นเรื่อยๆ ควันสีดำทะลักออกมาจากร่างของมันมากขึ้น และเสียงโหยหวนก็ดังขึ้นกว่าเดิม หลวงพ่อยังคงสวดมนต์อย่างไม่หยุดหย่อน ใบหน้าของท่านเปียกชุ่มไปด้วยเสงดแต่ดวงตายังคงแน่วแน่ มุ่งมั่นที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้สิ้นซาก แสงสีขาวเรืองรองเปล่งประกายออกมาจากร่างของหลวงพ่อ แผ่ออกไปปกคลุมร่างของผีปอบที่ถูกพันธนาการ ผีปอบดิ้นรนอย่างรุนแรง พยายามจะหลุดพ้นจากพันธนาการของสายสิญจน์แต่พลังแห่งพุทธมนต์นั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่มันจะต้านทานได้ ร่างของมันเริ่มหดเล็กลงเรื่อยๆ กลายเป็นควันสีดำที่ค่อยๆ จางหายไปในอากาศ เหลือเพียงกลิ่นสาบสางจางๆ และความสงบที่กลับคืนสู่ผืนป่า หลวงพ่อเพชรถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก ท่านเก็บสายสิญจน์เข้าที่ ก่อนจะเดินกลับวัดด้วยความอ่อนล้า แต่ใบหน้าของท่านก็เปื้อนยิ้มอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านตื่นขึ้นมาพบกับความเปลี่ยนแปลง อากาศบริสุทธิ์ขึ้น สัตว์เลี้ยงที่เคยหวาดกลัวก็กลับมาเดินเพ่นพ่านตามปกติ ความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมหมู่บ้านได้มลายหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง หลวงพ่อเพชรไม่ได้เล่าเรื่องราวการต่อสู้กับผีปอบให้ใครฟัง ท่านเพียรบอกให้ชาวบ้านมันทำบุญ สวดมนต์ และดำรงตนอยู่ในความดีงาม เพราะพลังแห่งความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้ายได้ดีที่สุด หวังว่าคุณจะชอบเรื่องนี้นะครับ